สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเสน่ห์จันทน์หลังฝนตกนะคะ ว่าเป็นยังไง เมื่อวานนี้ช่วงเย็นมีฝนตกใหญ่นะคะ เราก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย แต่ถึงจะอยู่บ้านก็ไม่มีผลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยกเก็บค่ะ เราเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ไว้กลางแจ้งนะคะ ใต้ต้นไม้ก็ปล่อยให้เขารับน้ำฝนเต็มที่เลยค่ะ ที่ผ่านมาก็เลี้ยงแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงรอบหนึ่งรอบสองนะคะ เราก็ปล่อยเขาตากฝนอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าเรายกเก็บไม่ไหวนะคะ เป็นกระถางดินเผาหนักค่ะ ตัวเราหลังไม่ค่อยดีนะคะ ไม่อยากยกของหนักบ่อยๆ ยกแล้วชอบเจ็บหลังค่ะ บาดเจ็บที่หลัง เสน่ห์จันทน์หลังฝนตกเป็นแบบนี้ค่ะเราเห็นว่า เพื่อนสมาชิกที่เล่นกลุ่ม เฟซบุ๊ก พวกเสน่ห์จันทน์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราเห็นเขาบอกว่าเวลาฝนตกเนี่ย พวกเขาอ่ะจะยกเสน่ห์จันทน์หนีฝนค่ะ ไม่ให้ไม่ให้ฝนโดนใบนะคะ น่าจะเป็นที่กลัวใบเสียหาย แล้วก็กลัวเรื่องความชื้นแฉะ เรื่องรากเน่าอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่เคยยกนะคะ เราก็เลี้ยงตามสภาพนี้เลย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะคะ ที่เลี้ยงมาก็ไม่เป็นไร รู้สึกว่าจะสดชื่นขึ้นด้วยค่ะ หลังจากโดนฝนเข้าไปนะคะ ดูสดชื่น ดูใบเขาเต่งตึงขึ้นเลยค่ะ ฟูแบบใบเด้งอะ เนี่ยไม้ทุกชนิดนะคะ ที่เลี้ยงอยู่ตรงโซนเนี้ย เวลาโดนฝน ใบเขาจะดูสดชื่น ดูเฟรชขึ้น ไม่ใช่แค่บริเวณนี้เลยค่ะ แบบตรงอื่นด้วยอะ ต้นไม้ทุกอย่างอะ เวลาเขาโดนฝนเรามีความรู้สึกว่า เออ เขาดูสดชื่น มีชีวิตชีวา อารมณ์แบบปลากระดี่ได้น้ำอย่างเงี้ย อันนี้ก็เกล็ดมรกตนะคะ เพิ่งจับแยก หน่อแยกมาได้สองสามอาทิตย์แล้ว ครั้งก่อนก็รู้สึกจะถ่ายไปนะ เกล็ดมรกต ก็สวยดีทนดีนะคะ อยู่ในตระกูลอโกนิมาค่ะ พวกนี้อยู่ในตระกูลดิฟเฟนบาเกียนะคะ อันนี้ดิฟเฟนบาเกีย อยู่ในตระกูลนั้น สกุลนั้น อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ หลังโดนฝน ดูน้องเฟรช ดูสดชื่นอะให้ยกหมดนี้เราก็ยกไม่ไหวนะคะ หนีฝนไม่รู้จะยกไปไหนเหมือนกัน แล้วก็เลี้ยงมันตามสภาพไปอะค่ะ ประมาณว่ารอดก็รอดตายก็คือตายนะคะ ยกไม่ไหวจ้า อันนี้ก็ตระกูลดิฟเฟนบาเกียเหมือนกันนะคะ ดิฟเฟนบาเกีย นี่ก็พัดบกลังกา ตอนนี้ได้มาสองต้นแล้ว พัดบกลังกา อันนี้ เป็นเสน่ห์จันป่านะคะ ไม่ทราบชนิดไม่ทราบชื่อนะคะ ก็เลยรวมกันเป็นเสน่ห์จันป่า ออกใบใหม่ใหญ่น่าดูลูก อันนี้ว่านแสงอาทิตย์หรือว่านกุมารทอง อันนี้เป็นว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านค่ะ พออากาศเขาชื้นๆฝนตกเงี้ย แตกใบใหม่เลย อันนี้เป็น เสน่ห์จันหอมนะคะ เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกัน เสน่ห์จันหอม นี่พัดบกทอง อันนั้น ฟิโลเดนดรอนดาบเงิน อันนี้โกเมนค่ะ เซตของโกเมน อันนี้เสน่ห์จันดำจ้า เสน่ห์จันดำ ดูเขาสดชื่นอะ พอเขาได้น้ำฝนนะ เนี่ยสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เสน่ห์จันโกเมนนะคะ พวกนี้เป็นเสน่ห์จันเขียวบ้าน เสน่ห์จันเขียวบ้าน นี่ก็เสน่ห์จันเขียวบ้าน เสน่ห์จันเขียวบ้านจ้า ขยายพันธุ์อยู่นะคะ น้องชอบความชื้นสูงมากเลย เสน่ห์จันเขียวบ้านเนี่ย แตกใบเร็วโคตรเลย รอบนี้น้องแตกใบดีมาก ดูดิ เสน่ห์จันเขียวบ้านโคตรสวยเลย แตกใบเร็วมากๆ ใบสวยด้วย ใบใหญ่นะคะ เสน่ห์จันเขียวบ้าน ใบอลังมาก นี่เสน่ห์จันเขียวบ้าน งามจริงๆค่ะ ต้นนี้แตกหน่อแล้วด้วย เสน่ห์จันเขียวบ้าน แตกหน่อแล้วจ้า อันนี้เสน่ห์จันนาคค่ะ สดชื่นกันหมดเลยพอได้น้ำฝนนะคะ ปลากระดีได้น้ำทั้งหลาย อันนี้ก็พวก ตระกูลซิงโกเนียมค่ะ ซิงโกเนียมค่ะ เลื้อยขึ้นเสานะคะ อีกหน่อยเลื้อยเลยเสาจะทำยังไงยังไม่รู้เลย ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน ซิงโกเนียม เสน่ห์จันทน์นาค เนี่ยเขากำลังเลื้อยขึ้นเสาเนี่ย แล้วถ้ามันเลื้อยเลยเสาทำไงต่อวะ <laughs> ไม่รู้เลยอะ เอามาพันต่อได้ไหมเนี่ย ต้นนี้นะให้มา อันนี้ก็ออมชมพูซิงโกเนียมเหมือนกันค่ะ สวยอยู่นะ หลังฝนตกเขาจะสวยมากเลย เราชอบมาก เราชอบมาดูไม้หลังฝนตกอะ ต้นไม้หลังฝนตกอะสวยมาก เขาจะดูสดชื่น ดูมีชีวิตชีวา แบบดูมีพลังชีวิตสูงอะ เนี่ยสวยมากเลย ถ้าอากาศร้อนๆแห้งๆนะ เขาจะไม่ค่อยสวยค่ะ ดูสดชื่นแบบสวยจัง อันนี้เป็น เสน่ห์จันแดงค่ะ ได้รับน้ำฝนนะคะ สวยขึ้น ดูสดชื่นขึ้นเดิมก็ใบตั้งอยู่แล้วนะคะ ไม่เคยเห็นใบตกเลยนอกจากรากเน่านะ ต้นนี้เขาลายแปลกๆค่ะ ไม่รู้เป็นไร เสน่ห์จันแดง เนี่ยคิดดูดิมันเยอะขนาดเนี้ย ยกเก็บไม่ไหวอะค่ะ แรงจะยกไม่มีนะคะ เยอะมาก ตาลายค่ะกว่าจะยกเสร็จ ตายห่าก่อนคนยก อันนั้นว่าน เอ๊ะ ใช่ดิ บอนสีกวนอิม อันนี้บอนสีเสือพรานค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาว อันนี้เขากำลังออกดอกนะคะ เราไม่ได้ตัดดอกทิ้งนะ เสน่ห์จันทน์ขาวต้นนี้ตอนนี้เขาออกดอก เราก็ไม่ได้ตัดดอกทิ้ง ไว้เงี้ย อันนี้คือต้นที่ไม่ใหญ่มาก ดูแบบมันสดชื่นมากเลยเวลาเจอฝนน่ะ ถ้ายกหนีฝนหมดพวกนี้เนี่ยเราแย่นะ ตายก่อน โคตรเยอะเลยแบบ ยกไม่ไหวอะ ดิ นี่จันเขียวค่ะ อันนี้จันเขียวบ้าน สวยจริงๆ ตอนเช้าๆเนี่ยใบจะสวยมาก ใบจะตั้งเลยอะ สภาพหลังฝนตกนะคะ ก็รอดนะ เราเลี้ยงมาหลาย เอ้ย เราเลี้ยงมาสองรอบแล้วอย่างที่บอกไปอ่ะ ไม่ว่าจะรอบไหนเราก็ปล่อยตากฝนอย่างเงี้ย ไม่เคยยกเก็บนะคะ ยกไม่ไหว ขี้เกียจด้วยแหละ เออ ขี้เกียจก็ส่วนหนึ่ง ยกไม่ไหวก็ส่วนหนึ่ง มันก็สองส่วนประกอบกัน เยอะปานเนี้ย ดูเสน่ห์จันทน์เขียว เออ เสน่ห์จันทน์เขียวบ้านรอบนี้นะคะ ที่เลี้ยงรอบสองเนี่ย รู้สึกว่าจะโตเร็วสุดเลยค่ะ แล้วก็งามด้วยนะ วันก่อน ต้นเนี้ย ไอ้กระถางมันอุดตัน รูกระถางอุดตันกลับมา น้ำท่วมกระถางค่ะ น้ำระบายออกไม่ได้ ก็ต้องยกกระถางขึ้นมา แล้วเอานิ้วเราอะแยง น้ำถึงออกไป ดีที่ไม่ตายนะคะ ท่วมกระถางนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็โชว์มาพอแล้ว ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ